เลยตัดเลยตัดเลยรีบ
รอ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ต้องดูในเครื่องพี่โต้งให้หน่อยว่าได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน ให้ ไม่หนีเหรอ
450แม่บ้านมา
นี่พยาเส้นไว้บ้าน
เป็นเหนือจากงานวัยรุ่นเราดูงานแม่ๆกันบ้างเนาะ450แม่บ้าน450 แม่บ้านจ๋า
บ้านดำบ้านดำไม่ได้ยิน
บ้านดำไม่ได้ยินเห็นไหม บ้านนี้เหรอ
ผีไม่ได้เปิดไหม
ปิดแล้ว ต้องเปิดไมค์ก่อน
โหลโหล บ้านดำได้ยินหรือยังคะมาดูงานแม่บ้านกันบ้างพี่จ๋างานแม่บ้าน ไอเทมที่ขายดีขายดีตลอดกาล ขายง่าย ขายง่ายขายคล่องกำไรงาม450แม่บ้านน้องกีก้าค่ะ
ได้ยินยังพี่ดำ
ได้ยินแล้ว
น้องกี้ค่ะลูกค้าน้องกี้จ้ะ ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครนะอ้าวแม่บ้านจ้ะแม่บ้านจ๋า
ตั้งนานอยู่นี่
น้องแม่บ้านค่ะ
พี่รีบไปเลยบ้านดำ
ใส่ตัวรีวิว 1,700 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า
เป็นครูเลย
กีก้าไม่ต้องการันตีอะไรการันตีโดยป้าย น้องใหม่มาก ไม่พูดเยอะพี่จ๋ารีวิวไม่รู้จะลูกที่100หรือยังเปิดบ่อยมาก ขยันเปิดเพราะว่าเขาสวยด้วยไม่หรอกพี่เขาเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ คือแบบไอเทมตัวไหนขายดีหนูก็พยายามจะโชว์ให้พี่ดูเนาะ มันขายง่าย พี่ๆคนไหนคิดไม่ออกเนาะสมมติว่าหนูเปิดเสื้อแฟชั่นไปแล้วโอ๊ยอยากขายกางเกงจังบางทีอ่ะพี่ตัวเนี้ยมันขายคู่กันได้เพราะว่าลูกค้าบางคนซื้อเสื้อแต่ว่าอยากซื้อกางเกงเพิ่มเนาะ อะไรประมาณอย่างนี้
นี่เลย คู่กันกับอะไรนะ
คู่กันกับเสื้อแฟชั่น
HWH ได้
ส่งฟรีไหมครับ
ตัวรีวิวเหลือ 1,700 จ้า
ก็เหมือนส่งฟรีแล้วใช่ไหม
ตัวรีวิวเหลือ 1,700 จ้าก็เหมือนลดหนูฟรีแหละก็คือลดให้อีก200เนาะจากปกติราคา 1,900 นะคะเรนิน ปกติน้อง 1,900 กับพี่จ๋า45ส่วน45กิโลเนาะลูกค้า
สี่
45กิโลเป็นน้องคาปิ ไม่ต้องเอา
ใส่ใยเยอะใช่ป่ะ
หัวใครการันตีทั้งนั้นการันตีโดยป้ายจ๋าไอ้หยัง
ใส่ใยเยอะป่ะ
ป้ายอ่ะเขาเขียนว่าใหญ่แต่จริงๆอ่ะมันเป็นคลาสไซส์
มันขัดใจ
ป้ายอ่ะเขาเขียนไว้ใหญ่นะแต่มันก็คือคลาสไซส์แหละพี่จ๋า แต่ US อะพี่งานมันไม่ได้เล็กเหมือนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะถ้าพี่ๆชอบไซส์เล็กต้องเล่นญี่ปุ่นนะคะพี่ๆชอบไซส์เล็กต้องเล่นญี่ปุ่นจ้ะ งานอะเนื้องานจริงๆข้างในของมันอะคือคละเนาะต่อให้ป้ายเขาเขียนเน้นใหญ่อะแต่หนูว่ามันคือคละไซส์เพราะว่า US ป้ายอื่นนะคะเขาก็จะ ไซส์ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ไซส์ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ140ตัว45กิโลน้อง Giga ทำถึงพี่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเนี่ย Giga เขาสวยของด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว ไม่มียีนนะคะ ไม่มียีนเนาะน้องจะเป็น cotton น้องเป็นลินินอะไรอย่างเงี้ย เน้นประมาณ2ผ้านี้ค่ะ เน้น cotton จะเป็นสีแบบนี้น่ารักนะ
เนี่ยเลนิน นี่เลนิน
ให้ดูทุกตัวจากพี่ๆค่ะไม่ต้องกลัว
นี่ เลนินมะม่วง
ใครรับรีวิวเนาะลูกค้า1,700หาซื้อราคาอย่างนี้ยากนะราคา1,700นะ ขายราคาแบบน่ารักอยู่แล้วนะคะลูกค้าลูกละ1,900หนูมาเปิดโชว์หนูขายพี่1,700ค่าเปิดโชว์ลดให้อีก200นะคะพี่ๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ ลูกค้าที่ F รีวิวของลูกค้าพร้อมโอนนะพี่นะเพราะว่าบางทีน้องแอดมินตัดยอดหลังบ้านยากมากบางทีมีลูกค้ารอต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าพี่จะเอาไหมอย่างเงี้ย บางทีเราไม่รู้ใครเป็นใครพี่คือ เอาปุ๊บ อยากให้โอนเลยเพราะบางทีเราจะได้ตัดยอดกันถูกนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆยังไม่เอาตัดสินใจก่อนก็รอดูก่อนได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าในไลฟ์เนาะหนูไม่ได้ลบออกอยู่แล้วนะคะสามารถดูได้ตลอด
24 ชั่วโมง
24ทักแอดมินกันได้เลย24ชั่วโมงเหมือนกันแอดมิน
24 ชั่วโมงนี้นอนนะฮะ
หลับ แม่โทรด่า ลูกค้าราคา 1,900 บาทสำหรับลูกรีวิวราคาไม่ไกลเกินฝันราคาไม่ไกลเกินเอื้อมราคาจับต้องได้ โอ้ยปวดหลัง นี่ลูกค้าน้องขาวเนี่ย น้องขาว เอวคละนะคะลูกค้าพระเอวเอวตะขอเอวกระดุมเอวซิปนี่ลินินค่ะลูกค้า
มีหมด
น้องลินินมีหมดเลยนะทุกตัวส่วนใหญ่จะเป็นทรงเอวสูงเก็บพุงหมาน้อยนะพี่นะทรงพวกนี้คืองานใส่ง่ายอยู่แล้วงาน4-5ส่วนเรามีหลายป้ายพี่ชอบป้ายไหนแจ้งได้เลยนะคะหรืออยากดูรายการป้าย4-5ส่วนสามารถแจ้งได้ อยากดูรายการ4-5ส่วนสามารถแจ้งได้เพราะว่ามีป้ายเยอะมากนะคะให้พี่ๆเลือกว่าพี่ๆชอบงานไหนก็เอาเลย เปิดไปเรื่อยๆลูกค้าลองดู น้อง Giga เนี่ยขายดีอันนี้ลินินดำ แต่ลินินอ่ะหนูไม่ชอบแขวนหรอกลินินมันยับ ลินินมันยับ แต่ถ้ารีดอะเงาสวยเลย นี่ก็ลินินลินินลายงานใหม่คือ Giga พี่สบายใจอย่างหนึ่งเลยเปิดเขามาผ้าเขาใหม่ ผ้าเขาใหม่อันนี้ลินินค่ะ
กี่ตัวนะเมื่อกี้ไป
กางเกงเหรอ กางเกงไหมพรมใช่ปะ
กี่ตัว
นับยัง
นะ
เดี๋ยวนี้ชอบเป็นเด็ก นับยัง แล้วนับส้นสูงยัง
แก
คือหมายถึงออกเขียน
นับแล้ว มันนับแล้ว
เองเขียนไว้ข้างหลังนี่เลยว่างานอะไรจำนวนเท่าไหร่ก็ดีนะเวลาเรามาดูเราจะได้แจ้งลูกค้า
เออ
นะเราเห็นนะเราก็ได้แจ้งลูกค้าแจ้งหลังราคาเขียนหลังราคา
เดี๋ยวเขียนนะเดี๋ยวเขียนนะ อันนี้เดียวเขียนให้นะ ทำไม่ลืมนะ
ค่ะลูกค้า4-5 ส่วนแม่บ้านพี่ๆค่ะรีวิวกางเกงคอตตอนญี่ปุ่น พี่ยาย่าหญิงตัวไหนกางเกงคอตตอนญี่ปุ่นผู้หญิงใช่ไหม
ได้
Lady cotton pants หรอ ใช่ไหมเอ่ย
เรดี้ก็ต้นแผ่นมี
สวัสดีค่ะพี่ออ Lady cotton pants ไหมแต่ men cotton pants หมดนะ
เพิ่งจะ มาเอง
Men cotton pants นะ
มีเพิ่งจะมา กี่ลูก
ทำหนูอะ
มาเมื่อ เนี่ยมาพร้อมเสื้อยืดไงใช่
ตัว นะ ผู้ชายนะ
ใช่
เขาเพิ่งจะหมดไม่ใช่หรอ
อันนั้นหมดหลอดเก่าหมดไปแล้วหลอดใหม่เพิ่งจะมาเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะมั้งใช่ป่ะ วันอาทิตย์อะมาวันอาทิตย์เอาง่ายๆอะ งง
งงจริง
ปัดบอกลูกค้าหมดแน่ดู
คือลูกค้าใช่ ตอนนี้
ส่งแล้วนะจะปัดลูกค้า
ของเข้าของออกหนูมึนมาก
ตอนพี่จอยโทรสั่งอ่ะ
ของ เข้าออกเข้าใช่ก็หมดวันนั้นไง
ก็มาวันต่อไปก็มาไงพี่ ไม่เชื่อ
ของเข้ามึนเลยตอนนี้
ไอ้ตาม แมงกะต้นแผ่นหมดยัง แมงกะต้นแผ่นอ่ะหมดยัง
ผู้หญิงมีค่ะเดี๋ยวเปิดให้พี่
พ
ยายาเดี๋ยวไว้เปิดพรุ่งนี้นะ
รุ่งนี้
ครับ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 
ใจเย็นไปบอกใจเย็น
ลูกพี่เร่งมาแล้วพี่เขาบอกจะ4 โมง
ไปบอกว่าใจเย็น
พี่แปดไปช่วยเขาไป จะ4 โมงแล้วพี่ยาย่า น้องอ่ะมันเร่งให้ขึ้นของหนูว่าต้องรีบไป
เดี๋ยวตกหล่น
มันจะตกส่ง เพราะว่าต้องออกรอบสุดท้ายแล้วค่ะบางขนส่งเขาปิด5 โมงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูเปิดให้พรุ่งนี้นะ Lady Cotton Pants โสภาช่วยจำ
มี
พี่อยากดูเดี๋ยวหนูเปิดพรุ่งนี้อ้าวไม่เยอะหรอ
มีไม่เยอะ มีวัน7 ลูกมั้ง6 ลูกมั้ง
ไม่เป็นไรเปิดไปก่อน
หลังนั่งเนี่ย
4-5 ตัวจ้ะ หมดหลังห้าง อ้าวลินินลูกค้าน้องน่ารักนะตัวเนี้ย ไซส์ปกติอะพี่
เดี๋ยวคนที่สี่
โชว์ไปเลย โชว์ไปเลยค่ะไม่แขวนแล้วตอนนี้
ได้
แขวนไม่ทันแล้ว
พอแล้ว
พี่จ๋าหนูขออนุญาตเร่งนิดนึงนะงานสวยเหมือนเดิมพี่จ๋าไม่ต้องห่ วง น้องเร่งขึ้นของละ4 โมงแล้วเนี่ย
ได้ทันส่งแน่ๆนะ
เฮ้ยขับแล้ว
ใช่แต่ถ้าพี่เอานะพี่ เนี่ยเดี๋ยวก็ไปกับเขาเนี่ย จะได้ทันส่งค่ะพี่ถ้าพี่เอาทันนะ น้องแพ็คให้เลยส่งวันนี้ปกติเราตัดยอดส่งไปแล้วนะแต่อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วน้องเขาเร่งมาละ
ใช่
รอบสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ละ เดี๋ยวเขาไม่ทันนะ
เดี๋ยวเขาไม่ทัน
ลูกค้าแอปแล้วก็บอกมาได้เลยส่งทันที
อันนี้ปักน่ารักมาก พี่ชอบ F เราแจ้งยอดหลังบ้านได้เลยนะคะ
ถ้าห้องชาก็ ส่งชานะคะ
แจ้งยอดหลังบ้านได้เลยหนูเปิดไววันอันหนูขอโทษจริงๆตอนนี้เปิดไวนิดนึง แต่พยายามจะโชว์แบบ
เราไวทุกวันเลยพี่
นิ่ง
เมื่อวานเราก็ไหววันนี้เราก็ไหว
รับยอดยังไม่ทันเลยอ่ะ
บางคนอ่านให้ไวทุกวัน
รีบทุกวันเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตละไม่ได้อ้างเลยนะแม่ค้าจริงๆเรื่องจริง
เพิ่มแป๊บเดียวก็เป็นหมดแล้ว
เหมือนแบบอ้างเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยครับแบตหมดทุกวัน
แต่เขาบอกเรามีข้ออ้างเยอะ
จริงๆคือไหนจะสายเข้า ไหนจะถ่ายรูปไหนจะวิดีโอ ต่อให้ซื้อเครื่องใหม่ชาร์จ2 รอบก็เอาไม่อยู่ใช้โทรศัพท์หนักมากลูกค้าเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้เครื่องไลฟ์แบบปรับแสงปรับอะไรของเราแบบมือถือแบบแสงจริงของจริงไม่การปรับอะไรเลย
นินเยอะนะเนี่ย นี่ถ้านิน100%
มัวแต่โม้ลูกค้าผ้าสวยเชื่อหนู Giga ไม่ต้องพูดเยอะเนาะขายมาหลายปีอยู่แล้วเนี่ยลีนินลูกค้า
ลูกค้าประจำเขามาเอาวันละลูกวันละลูก
ขายมาหลายปี ลีนิน
เขาไม่เอาเยอะแต่เขาเอาวันละลูกนะฮะ
พี่ๆซื้อ10 ลูกบอกหนูหน่อยนะ คนไหนซื้อ10 ลูกบอกหนูหน่อย แจ้งหนูมา งานไหนอะค่ะลูกค้าปกติอะถ้าพี่อยากได้หลายลูกอะพี่แจ้งหนูมาก่อนตัวไหนลดได้หนูลดเลย นะคะตัวไหนลดได้หนูลดเลย
ส่วนใหญ่จะลดได้นะลูกค้า
เฮ้ยบอกมา
ทักมาเถอะส่วนใหญ่จะลดได้
ทักมาก่อน ลองถามมาก่อน เนาะจะเป็นเด็ดขาดอ่ะ
อยากขายรถแน่ไม่ต้องห่วง
ปวดหลังมาก
อันนี้ลดไหมลดไหมลดนะถามก็ลดถามก็ลด
อันนี้ลดไหมลดไหม แม่ค้าใจง่ายอะไรอะหมดยัง
ใจเย็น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 
เอาให้หมดเอาให้หมด
ยังเหลือ 3 ตัว 4 ตัว
รีบด้วยใครรีบกว่ากัน
ใครรีบกว่ากันดูเอาเองนะ
นี่เลยรู้ละรู้ละ
ใครรีบกว่ากันดีกว่า
นะน้องไปแขวนแล้วเพราะว่าน้องรีบนะคะประมาณนี้อ่ะตัวรีวิว 1,700 บาทที่พี่เอาบอกเนาะ
อันไหนเอา
ย้อนดูรีวิวตัวเก่าได้นะคะเพราะว่าตอนนี้หนูเร่งต้องขอโทษด้วยว่าน้องขึ้นของจริงๆนะคะกลัวไม่ทันตอนนี้ก็4 โมงแล้วเนี่ย
อุ้ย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 
แล้วน้องรีบต้องขอโทษด้วยนะคะใครรับแจ้งมา 1,700 บาทสำหรับ 450 Giga นะคะขอบคุณมาก